นี่เจ๊ ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันเนี่ยเป็นแฟนเทนห้ามมาแย่งเด็ดขาด
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอเป็นแฟนใครนะ
ก็แฟนเทนไง
อ๋อ ที่แท้เธอก็เป็นแฟนเทนนี่เอง เธอกำลังเข้าใจผิด ฉันเป็นพี่สาวของเทน
ฉันรู้ แต่คนที่ฉันกำลังจะด่าเนี่ยก็คือเธอนั่นแหละ นี่หัดแยกแยะบ้างนะ ไม่ใช่ว่าดื่นๆให้แฟนฉันไปซื้อผ้าอนามัยอ่ะจิตใจทำด้วยอะไรฮะ ไม่คิดว่าเขาจะอายบ้างหรอ นี่เขาเป็นผู้ชายนะ
นี่เธอ
ไม่ต้องมานี่เธอเลย ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ อยู่ให้ห่างจากแฟนฉันไว้
ฮัลโหล ไอเทน แกรีบกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก กลับบ้านเดี๋ยวนี้
โอ๊ย อะไรนะพี่ฝ้าย
นี่ไอเทน แกมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไรใช่พี่แล้วผมจะบอกอะไรให้พี่รู้นะว่าเขาเนี่ยดีกับผมมากด้วยวันครบรอบของเราเนี่ยก็ทอดไข่ดาวให้ผมด้วย <laughs> นั่นละ
โอ๊ย ไอ้น้องบ้า นี่แกจะคลั่งรักอะไรขนาดนั้น แค่เขาทอดไข่ดาวให้แกในวันครบรอบเนี่ยนะ แกถึงกับต้องหลงเขาหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้
โอ้พี่อย่าไปเข้าใจอะไรพี่มันก็แค่คนแก่ที่ไม่มีใครเอามาตั้ง10 ปี พี่ไม่มีวันเข้าใจหรอก พรุ่งนี้วันเกิดพี่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมจะพาเธอมาแนะนำให้รู้จักนะพี่จะได้รู้ว่าเธอเนี่ยดีแค่ไหน ไปละ ตบแสลงเลย
สวัสดีค่ะ อุ๊ย นี่คงจะเป็นพี่ฝ้ายใช่ไหมคะ หนูชื่อชมพู่นะคะ
อ้าว มากันแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณน้า นี่ก็คงจะเป็นคุณแม่ของเทนใช่ไหมคะ อุ๊ย หน้าตายังสวยอยู่เลยอะริ้วรอยตีนกานี่แทบไม่มีเลยนะคะเนี่ย แต่ถึงจะมีเนี่ยก็มีแค่นิดเดียวเองค่ะ
อุ๊ยเขินเลยอะปากหวานจังเลย เดี๋ยวไปรอตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวน้าไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ
ขอบพระคุณค่ะ
พี่ฝ้ายครับอันนี้ของขวัญวันเกิดพี่ฝ้ายครับ
แหม น้องชายพี่นี่น่ารักจังเลยนะ ซื้อของดีให้พี่ซะด้วยอ่ะ
เทนคะ ลิปยี่ห้อเนี้ย ราคา 1,500 ถึง 2,000 เลยใช่ไหมคะเทน
เทนมาช่วยแม่ทำกับข้าวในครัวหน่อยสิ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมไปช่วยแม่ทำข้าวในครัวก่อนนะเดี๋ยวคุยกับพี่ฝ้ายไปก่อน
ค่ะ เอาลิปคืนมา มันแพงเกินไป นี่ ฉันไม่รู้เลยเนี่ย ว่าเทนเขาจะแอบซื้อของราคาแพงให้เธอขนาดเนี้ย ขนาดฉันเนี่ยนะ ยังไม่เคยขอให้เขาซื้อของแพงให้ฉันขนาดนี้เลย เธอเป็นพี่สาวเขาเนี่ย เธอก็น่าจะรู้ถึงความยากลำบากในการหาเงินของเขาไม่ใช่หรอ
แต่ว่าลิฟต์เนี่ยเทนเขาเป็นคนซื้อให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิด แล้วทำไมฉันจะต้องคืนเธอด้วยล่ะ แล้วที่เธอเป็นแบบเนี้ยเทนเขาจะรู้บ้างหรือเปล่า
เธอไม่อยากคืนให้นะสิ เทนเนี่ยนะเขาอุตส่าห์พูดเรื่องดีของเธอให้ฉันฟัง แต่สุดท้ายเนี่ยแค่ลิปสติกแท่งเดียวเธอคืนให้ไม่ได้ทำไม เธอไม่เคยใช้ลิปของแพงขนาดนี้หรือไงคะ
นี่เธอ
กินข้าวได้แล้วจ้า
ค่ะ
นี่จ้ะเนื้อหมูดำอร่อยมากเลยนะ นาทำสุดฝีมือเลยลองชิมดูสิ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ น้องหมูดำตัวน้อยๆน่ารัก กินกันลงได้ไงคะเนี่ย เทนคะ เขาไม่กล้าทานน้องอ่ะเทนทานให้หน่อยสิ
ครับเดี๋ยวช่วยกินนะ
<laughs> น่ารักที่สุดเลยหมูน้อยของหนู ปกติเทนเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ย เขาก็ตามใจหนูตลอดแหละค่ะ
เออฝ้าย บ้านที่ดูไว้อะชอบไหมถ้าชอบอะเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ
อะไรนะคะ นี่พวกคุณซื้อบ้านให้ลูกสาวเหรอคะ โอ้ my god อีกหน่อยเนี่ยพี่ฝ้ายเขาก็ต้องแต่งงานแล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วอะจะซื้อทำไมล่ะคะ อีกอย่างเนี่ยนะคะถ้ามีเงินเนี่ย ทำไมไม่ซื้อให้เทนเขาล่ะคะ
หนูชมพู่จ๊ะที่บ้านเนี้ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง ถ้าบ้านจนเนี่ย ก็จะเลี้ยงดูลูกชาย แต่ถ้าบ้านรวยเนี่ยก็ต้องเลี้ยงดูลูกสาวและทรัพย์สินของตระกูลทั้งหมดเนี่ยก็ต้องให้กับลูกสาวลูกชายไม่ได้อะไรเลย ส่วนเทนเนี่ยเขามีแฟนแล้วเพราะฉะนั้นทรัพย์สินแล้วก็บัตรเครดิตทั้งหมดที่แม่ให้ไป ก็ต้องริบมาคืนแม่ทั้งหมด น้าวางใจว่าเทนกับชมพู่เนี่ยจะต้องผ่านความยากลำบากไปได้อย่างแน่นอนใช่ไหมจ๊ะ
แม่ครับบ้านเรามีกฎนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คิดได้เมื่อกี้
คุณน้าคะ หนูรู้นะคะว่าคุณน้าเนี่ยอยากจะทดสอบหนู แต่คุณน้าสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าคนที่หนูรักเนี่ย ก็คือเทนคนเดียว ต่อให้เขาจะมีบ้านหรือไม่มีเนี่ยนะคะ หนูก็รักเขาค่ะ
ถ้าแบบนี้ก็ดีเลยจ้ะ ฝ้ายไปเอาโฉนดที่ดินมาสิ
ได้ค่ะแม่ นี่ค่ะแม่
คุณน้าคะ นี่คุณน้าซื้อบ้านให้พี่ฝ้าย3หลังเลยเหรอคะ
ก็หนูบอกเองนี่ว่ารักเทนอย่างเดียว ถ้างั้นโฉนดบ้านพวกนี้ก็ไม่ต้องหรอก
แม่ครับพี่ฝ้ายครับ ผมกับชมพู่เนี่ยเราจะพิสูจน์ให้เห็นถึงความรักของเราสองคนเอง
โถไอ้โง่เอ้ย พิสูจน์บ้าบออะไรฮะน้ำเน่าดูความสั้นเยอะไปเลยไง ฉันไม่อยู่หรอกนะกับครอบครัวแบบเนี้ย
ชม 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 แม่ชมก็ทิ้งผมไปแล้วอะเอาสบายแม่ก็ให้พี่ฝ้ายหมดเลยแล้วผมจะอยู่ยังไงอะ
แล้วใครว่าแม่มีโฉนดแค่3 อันล่ะ